สวัสดีครับทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมมาอยู่ในเกม Roblox กับ map ที่ชื่อว่า SSE2 นะครับก็คือ การสำรวจระบบพลังงานแสงอาทิตย์ 2 อะไรก็ไม่รู้ครับมันแปลมั่ว โอเค เราไม่ต้องพูดทำเพลง เราไปเล่นกันต่อเลย นี่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยแล้วอันนี้คืออะไรอันนี้คือโลกนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จักโลกนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เรียนเกี่ยวกับ ระบบสุริยะครับผมเคยเรียนแล้วนะครับผมก็เลยรู้ดาวคงดาวแคระอะไรอย่างนี้นะครับโอเคเราไปเล่นกันต่อเลยเริ่มจากตรงนี้นะครับอันนี้ล็อกผมไปดูแล้วครับตรงนี้คือเริ่มเกมนะครับ แล้วก็ กดอันนี้ก่อนนะครับ เอา ไม่กดไม่เข้าอ๋อ กำลังเข้าแมปเนี่ยครับชื่อแมปอยู่ตรงนี้ละ อะไร สร้างเรืออะไรสร้าง ยานอวกาศก็ไม่บอก โอเค เราไปก่อนนะครับ เนี่ย มุมมองมันยากมากครับนั่นอะไรอ่ะนั่นอะไรอ่ะดวงจันทร์ ทำไมดวงจันทร์มันเป็นอย่างนี้ เอ้าแล้วได้ไม้แทน เกมอะไรเนี่ย ได้ไม้ เอา อะไรเนี่ย โอเค ควบคุมยากมากโอเคอะไร อ๋อ ผมรู้ละ นี่คือ เชื้อเพลิงนะครับ เชื้อเพลิงมันก็คือไอ้พวกหม้ออะไรก็ไม่รู้นะครับ เอาไว้สำหรับการ อะไรก็ไม่รู้นะครับการทำภารกิจครั้งยิ่งใหญ่อะไรก็ไม่รู้นะครับอันนี้ผมไม่ได้เคยเรียนมาก่อนนะครับ เพราะว่าผม ยังไม่รู้จัก วิชา เคมีอย่างนี้นะครับ ใช่แล้วนะครับ และนี่คืออะไร จรวด หมุนองศาให้มันเท่ากัน แล้วทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ โอเคหมุนหมุน แล้วอย่างนี้ละ เอาแล้วมันหายไปไหนเอา ไปอยู่ข้างบนทำไมวะ เอา เกมบั๊ก เดี๋ยว ทำอย่างนี้ก็ได้ ถ้าไปอยู่อะไรข้างบนวะเฮ้ย แปลกแปลก ตรงนี้ละกัน ตรงนี้ละกัน เอียงซะด้วย เอาอีก มันเอียงไงดูดิ แล้วมันจะขึ้นยานยังไง เมื่อมันเอียงแล้ว ถ้ายิ่งเอียงนี่คือเครียดนะ ยิ่งเอียงเนี่ย แล้วทำไมแรงโน้มถ่วงโลกมันผิดปกติวะ เอ้า พัง เอ้า พังเฉย เกมบั๊ก เกมบั๊ก เดี๋ยว เกมเป็นไรเนี่ย แล้วไปอะไรอยู่ข้างบนวะ ผมไม่เข้าใจนะครับ ทุกคนลองเล่นดูว่ามันจะเหมือนผมไหมนะครับ โอเค จะใส่ยังไงเนี่ย แล้วก็ไอ้คนสอนก็ไม่เอาออก เรารู้ตั้งนานแล้วยังไม่เอาออกสักที การเริ่มเกมก็เหมือนกันยังไม่ล็อก ผมทำภารกิจสำเร็จยังไม่ปลดล็อกนะครับ คือเกมพังนะครับ เกมพังแล้วนะครับ แทนที่ผมเอาที่นั่งแต่มันเอาอันนี้นะครับ เครื่องยนต์ เครื่องบินอิสระ คำโคตรไม่ดี คำเนื้อหากับเพศ อะไรเนี่ย ทุกคนครับ ลองอ่านนะครับ ผมไม่อยากอ่าน เดี๋ยวติดเหลือง เครื่องยนต์อิสระ วิดีโอเกม เพื่ออะไร ทำไปเพื่ออะไร อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เอาไม่ได้อีก เนี่ย ดูดิ พังแล้ว เอาพังแล้ว เกมพังแล้ว พิมพ์ไปมั่วละ แปลมั่วอีกด้วย โอเค ทำไงต่อนี่โอ้หักมุมองศาก็ยากพอละ นี่ยังมาทรมานผมอีก เนี่ย ทำอย่างนี้ซะเลย แค่ ต่อมาลังคืออะไร ลังฟรี อะไรอ่ะ รู้แล้วเว้ย ต่อมาทำไงอีก ขี่ได้แล้วเหรอ และไอ้สอนก็พัง อะไรเนี่ย ไอ้ที่สอนพัง เอาเรียบร้อย เอาเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ พัง เพื่ออะไรอ่ะ ภูมิพัง เพื่ออะไร อะไรอ่ะ แตะ ถังเพื่อ อ๋อ รู้ละ แตะอันนี้แล้วก็ไปนั่ง แตะถัง อ๋อ รู้ละ แฮ่ๆกูจะบอก เวน นี่ เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อน ไม่ไปไหนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หยุดก่อน เฮ้ย เราออกนอกโลกแล้วว่ะ ดวงจันทร์มานี่ เดี๋ยวดวงจันทร์มานี่ก่อน จะไปไหน ไปไหน เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่ง เอ้าถึงดาวอังคารนี่ไปดาวอังคารก็ได้ โอเค กว่าจะไปถึง ใช้เวลากี่วันเนี่ย นี่คือชีวิตจริงนะครับ กว่าจะไปถึงกี่วันวะ ไม่รู้นะครับไปดาวอังคารกี่วัน คอมเมนต์กันด้วยนะครับ โอเคกว่าจะไป อะไรเนี่ย อ๋อ ลืม โอ้โห อะไรเนี่ย เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งก่อนดิ แล้วอะไรข้างบนอ่ะ เรามาถึงดวงจันทร์แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดาวอังคาร ไปดาวอังคารดีกว่า ดวงจันทร์ไม่เอาละ เบื่อเกิน ทำไมเนี่ย ทำไมมันสูงขึ้นวะทุกคน ที่ผมยังไม่ได้เล่นเป็นนะครับ ผมเล่นมาแล้วแต่เล่นเป็นอยู่ แต่ว่า พัง ความหมายพังก็คือ อ๋อ มาถึงดาวอังคารแล้ว ถึงเวลาแล้วสินะ แฮ่ ไปดีกว่า ผมจะไปดาวอังคารตอนนี้ ผมจะไปอีกไม่ช้า โอ้โห พื้นผิวของดาวอังคารก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่มันก็ไม่เหมือนจริงเท่าไหร่นะครับ ล็อกก่อน เฮ้ยเดี๋ยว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  อย่าพึ่ง เดี๋ยว ไม่ได้ออก เดี๋ยวพัง เดี๋ยวพัง กลับมาก่อน เดี๋ยวพึ่ง โอ้ยไม่ทันละ เวน มานี่ก่อน เกมพัง ดูแล้วเกมมันเป็นเบต้าอยู่หรือเปล่า ก็เลยแก้ไม่ได้ หรือว่าเกมพังหรือบั๊กจริงๆ เอาเชื้อเพลิงก็ไม่หมดนะ มันยังใช้ได้อยู่ แล้วอะไรอ่ะ เอาเชื้อเพลิงหมด ว่าอยู่ หมดสิทธิ์ หมดสิทธิ์ เดี๋ยว หมดสิทธิ์อะไรล่ะ ยังไปได้อยู่ เฮ้ย อย่าเพิ่ง กลับมาก่อน เดี๋ยว แล้วยานล่ะ ยานหายไปไหน แล้วอะไรอ่ะ นั่นยานใช่ปะ น่าจะใช่ ตรงนั้น เรียกว่าก้อนประหลาดอะไร โอ้ย ไม่ไหวแล้ว อะไรเนี่ย คำสั่งก็ไม่บอก อะไรเนี่ย อย่าพึ่งดิ
ภารกิจตอนนี้มันไม่สำเร็จนะครับ โอเค